ท่านอาจจะหนังสือทำไมไม่ถึงประชุมแล้วจึงไม่ทราบไม่รู้ไม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวท่านวาระอื่นๆนะครับขอได้เชิญท่านพูดได้เต็มที่ครับ
มานะครับจาก 25 คนนะครับ จาก 44 หรือว่าเกินครึ่งหนึ่งขององค์ประชุมนะครับวิสามัญ1ท่านจาก 5 ท่าน นะครับ ก็วันนี้เป็นวันประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2555 นะครับของสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรี นะครับเป็น มีไฮไลท์ประจำวันนี้ก็คือเรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารสมาคม ชุดใหม่ นะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นผมต้อง ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่าน ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาในหนึ่งวาระได้ความร่วมมือเรา ขาดความร่วมมือ นะครับ ขาดการสนับสนุน คณะกรรมการก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีความขยันขันแข็ง และก็ได้ดูแลช่วยเหลือกันมาตลอด สมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรีเดินมาจนถึงปีที่ 30 ครับ 29 30 ก็ถือเป็น ยาวนานกว่าทุก องค์กร นะครับ การประชุมวันนี้นะครับซึ่ง ก็เหมือนทุกๆครั้งที่ประชุมสามัญทั่วๆไป ให้เรียกประชุมสามัญ ประจำปี 2555 ขึ้น ได้ทำหนังสือบางท่านก็อาจจะไม่ได้รับผมเองส่งให้ตัวเองด้วยก็ได้รับเมื่อวานนี้ นะครับของทางไปรษณีย์ก็บางคน2 วันก็ได้รับบางคน3 วัน 4 วันยังไม่รับถ้าในฐานะเป็นนายกสมาคมวันนี้เป็นไปอย่างที่ท่านอยู่ในหนังสือเชิญประชุมนะครับในหนังสือในสรุปรายงานการประชุมใหญ่ในเล่มนะครับก็ เรื่องแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ตอนนี้เราคงไม่มีเรื่องอะไรเป็นวาระพิเศษนอกจากวัดมหาธาตุ นะครับ ก็ยังเห็นกันอยู่หลักๆนะครับ
เรา รับเราจ่ายรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เราทำออกมายังไงก็ได้ให้มันดูแล้วมันเท่ากันก็แล้วกันนะครับส่วนจะเอาผู้รับรองมาเนี่ยวันนี้ เพียงแต่ว่าท่านเห็นว่าใครที่จะใส่ชื่อเข้าไปได้ว่า ให้เป็นผู้ที่ รับรองบัญชีโดยไม่เกี่ยวกับที่จะเป็นสมาชิกนะ โดยหลักก็คือเป็นสมาชิกไม่ได้ต้องเอาผู้ที่รับรองบัญชีที่คนที่อยู่นอกองค์กรเนี่ยมารับรองบัญชีให้ นั้นเราจะตั้งใครที่เราเห็นว่า เหมาะสมที่จะหรือเราจะขอความร่วมมือได้ นะครับในที่ประชุมนี้อาจจะมีผู้รู้จักบ้างอย่างพี่ติ๋วเนี่ยคงจะรู้จักผู้ตรวจสอบบัญชีบ้าง ก็เสนอไปแต่พอเสนอเสร็จแล้วเนี่ย ที่ประชุมมีมติแล้วเนี่ย ผู้ที่เสนอมาเนี่ยต้องมีความสามารถไปประสานท่านได้ ลักษณะนี้คือเราไปขอความอนุเคราะห์ท่านเองนะครับขอเรียนเชิญท่าน ผอ.เฉลิมศักดิ์ครับเชิญ หนึ่งมี มันมีสถานการณ์ที่เยอะไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยตั้งใหม่นะเอาแค่3 คนก่อน มันไม่มั่นใจวันนี้พูดเนี่ย นะวันนี้พูดให้ฟังว่าต่อไปเนี่ยจะนะครับเป็นวิธีการหนึ่งที่ไม่มีใครเขาทำนะแต่อะไรอย่างนึกว่าที่เขาพูดอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นการหักอะไรก็ไม่ใช่นี่คือเราได้รู้ว่าคนไม่รู้จะได้รู้นะว่าการที่จะมีประธานสองคนมีไม่ได้อันนี้กรรมการที่ประชุมเนี่ยผมจะบอกให้นะ ที่จริงเนี่ยอย่าแกล้งโง่เราก็รู้กันเยอะๆนี่แหละ เวลาประชุมเนี่ยก่อนจะเริ่มประชุมเนี่ยปิดแล้วบัญชีเขาจบตรงนั้นสมาชิกมาเท่าไหร่คือเท่านั้นไอ้ที่มาเสริมที่มาฟังได้แต่ไม่มีติอีกแล้ว แล้วว่าเรากำหนดเวลาเท่าไหร่เอาลูกมารวยยืดเวลาไปนิดนึง15 นาทีครึ่งชั่วโมงประธานก็จะมีอำนาจบอกว่าให้ครึ่งชั่วโมงไม่มีปัญหาเอาจบอย่าเอ๊ะแล้วกูมาตั้งนานก็มานั่งรออยู่เนี่ยนะ มันไม่ใช่วิธีการทำนะผมว่าเรียนนั้นทำท่านไม่จำเป็นต้องชอบผมหรอกแต่ผมพูด นะครับเราต้องดูว่าเราเด็กว่าผมเนี่ยผมก็เคารพ ต่อกับพวกเราฟังนะพี่แอดนะเราพูดในห้องประชุมเนี่ย แล้วสำหรับพวกเราเราอยู่ลำพังถ้ามีผู้เสนอหนึ่งมีผู้เสนอแล้วก็มีผู้รับรองในข้อบังคับบอกไว้ว่าต้องมีผู้จะรับรองไม่น้อยกว่า3 คนนะ เกินได้น้อยกว่านั้นไม่ได้นะ3 คน 5 คนก็ได้ท่านเพื่อแน่นอนก็รับรองเยอะๆถ้ามีผู้เสนอเพียงคนเดียว ก็ไม่ต้องเลือกตั้งก็ไม่จำเป็นต้องไปแจกบัตรตนเท่อะไรพวกนี้หรอกนะครับไม่ต้องแจก ก็จบ นอกจากว่าจะมีผู้เสนอมากกว่า1 คนแล้วไม่มีใครถอนตัวแล้วเดี๋ยวก็แจกบัตรการแจกบัตรเรามีสมาชิก30-40 คนไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับเราขาย
นายกเกษมแล้วก็ทีมงานที่ดำเนินการเลือกตั้ง ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับในช่วงนี้ก็เราได้นายกคนใหม่แล้วนะครับ คณะกรรมการชุดผมขอยืนไปแบ็คข้างหลังนะครับพี่นภาเชิญหน่อยพี่ศรีวิชัยเชิญหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะมอบพร้อมๆกัน นะครับ ต้องขอบคุณคณะกรรมการชุด 5455 นะครับที่ได้ช่วยดำเนินการขอเชิญคณะกรรมการชุดนี้ด้านหลังด้วยนะครับ รวมทั้งท่านที่ปรึกษาด้วยครับ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับท่าน พันเอกนิคม เก่งกล้ามากนะครับที่ช่วยดูแลเราพวกเรามาตลอด นะครับ สามัญชนสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรี ขอแสดงความยินดีกับพี่ติ๋วของเรานะครับนายกปรัชญาจรดล ก็เป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ นะครับก็มารับบทเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรีอีกสมัยหนึ่ง นะครับท่านจะต้องไปดำเนินการเลือกคณะกรรมการที่เหลือ นะครับสิ่งที่ท่านจะทำต่อไปคือท่านการที่เหลือแล้วแจ้งผมเพื่อจะดำเนินการมอบงานในส่วนที่จะเป็น ให้ท่านไปเริ่มดำเนินการ จัดงานวันสื่อสารมวลชนเป็นวาระแรกนะครับโอกาสนี้ผมคงไม่มี นอกจากแสดงความยินดีกับท่านแล้วคงไม่มีอะไรเสนอแนะท่านเพราะท่าน คงต้องเป็นคนเสนอแนะผมนะครับก็ขอแสดงความยินดีและขออวยพรให้ท่านและคณะกรรมการชุดใหม่ได้ดำเนินการนะครับพากิจการของสมาคมรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้าตลอดไปขอบคุณครับ
ใกล้นี้เลยตรงกลางเลยท่านตรงกลางตรงกลางเลย
ขยับมา ขยับอีกนิดนึง
มองกล้องหน่อยมองกล้อง
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
มองกล้องหน่อย
เอาปรบมือหน่อย
ก็ต้องคัดเลือกกรรมการ5ท่านที่มาร่วมคณะนาวา ในการที่จะ พาสมาคมผู้สื่อข่าว ไปสู่จุดหมายปลายทางสร้างชื่อเสียงเกียรติยศให้กับสมาคม แต่ว่า ก็ว่า ก็ทราบอยู่ว่าคงจะเป็นนายกสมาคมขัดตาทัพไปก่อน เพราะว่าเห็นที่ซาวเสียงกันมา ท่านอดีตนายกทั้งหลายแหล่ก็ไม่ค่อยจะยอมรับ
มีอะไรไหม
ก็ ถามแล้วว่าท่านนายกอดีตนายกเฉลิมศักดิ์ก็ไม่ว่างท่านนายกมนชัยก็ เตรียมจะต้องไปรับตำแหน่งนายกสโมสรโรตารี่แก่นจันทร์ ท่านนายกเกษมก็ บอกบัตร นะครับ ก็ไม่ยอมรับ ก็มีคุณดุสิตก็ เรียกว่ามีศักยภาพ ดีก็บอกว่าไม่ว่าง
เหมือนว่าสมาคมเพิ่งถูกปฏิวัติมันมาเลยนะ เป็นนายกการทำไม่ได้นะครับเอางี้ว่า ในฐานะผมเนี่ย สันทัดกับเรื่องอย่างนี้เรื่องสมาคมเนี่ยพอสมควรนะไม่ใช่ทั้งหมด จากนี้ไปเนี่ยนายกต้องรีบไม่ใช่กลับไปแล้วก็ไปเฉยๆต้องรีบมีเวลาเพียง14วันนับแต่วันนี้เป็นต้นไป นะมีเวลาเพียง14วันอาจจะ15วันก็ได้นะครับ ท่านจะต้องรีบไปดำเนินการ แต่ว่าถ้าผมดูแล้วเนี่ยจากที่เคยทำกันเนี่ยเห็นต้องไปใช้วิชามารกันอยู่เรื่อยเลย ทำอย่างไรที่ไม่ต้องใช้อ่ะให้มันไปตามขั้นตอนตามเราผมไม่ได้ใช้ นะเราผมไม่ได้ใช้ทำไปตามนี้กลับไปถึงก็บันทึกกันอยู่มีเวลา14วัน ที่เราจะไปทำงานต่อจากนี้ไปเพื่อไปจดบันทึกถ้าเราไปจดทะเบียน เปลี่ยนแปลงคณะกรรมการใหม่ทั้งชุดนะครับเขาจะได้เริ่มต้นเร็วๆจะได้ไม่ต้องไปมีข้อแม้ข้อโต้เถียงว่าไปหมดวาระเดือนเมษาต่ออย่าไปอ้างอย่างอื่น ธรรมเนียมปฏิบัติของเราคือเราครบวาระตามปีปฏิทิน นะครับเราก็มารับทำปีปฏิทินตั้งแต่ตั้งสมาคมมาเนี่ย เป็นปีนี้เป็นปีที่ 29 เราเป็นชมรมมา 11 ปี จากนั้นไปถึงเนี่ยเป็นสมาคมตลอด นะครับก็รวมแล้วก็น่าจะ 18 ปีใช่ไหม 18 ปีมันปีนี้ปีที่ 29 เป็นชมรมมา 11 ปี นะครับแล้วก็จากนั้นก็มาเป็นสมาคม
นะครับ ก็หวังว่าสมาคมเราก็คงจะ สามัคคีปรองดองกันฉันพี่น้อง ซึ่งเรามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับ หนักนิดเบาหน่อยก็โอเคกันไป ช่วยกันไปนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ติ๋วเนี่ยมีประสบการณ์เยอะ เรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ สามารถที่จะดึงแล้วก็พานาวาของสมาคมผู้สื่อข่าวเราไปได้ดีนะครับ ก็หวังว่าคณะกรรมการทุกๆท่านที่ได้รับเลือกขึ้นมาแล้วครับ อย่าพยายามถอนตัวช่วยพี่ติ๋วเถอะครับ รับรองไม่มีอะไรนะฮะเพราะพี่ติ๋วคนใจดีนะครับ ช่วยๆกันหน่อย สมาคมเราก็จะได้ไป ก้าวหน้าไปสู่ความเจริญแล้วก็ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นที่เคารพน่าเชื่อถือกับส่วนราชการหลายๆองค์กรนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยช่วยๆกันนะครับ ขอบคุณท่านนายกมากครับ
สวัสดีท่านอดีตนายก ทั้งสองท่านครับ ก็ผมทองเชื้อเหลี่ยมแก้ว นะ สมาชิกหลายสิบปีแล้ว ผมอยากเห็นให้ สมาชิกของเราเนี่ย มันมั่นคงและก็แข็งแรงนะครับพยายามลดรายจ่ายให้มันน้อยๆหน่อยแล้วก็เอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั่นนะครับมาบริหาร สมาคมของเราให้มันแข็งแรงครับขอบคุณครับ
ก็รู้สึกชื่นชมครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ติ๋วนะครับคุณปรัชญาจรดลรวมทั้งพี่มนชัยนะครับท่านอดีตนายกก็ผมคิดว่าเราคงจะมีการร่วมมือกันนะครับในเรื่องของการเป็นสื่อมวลชนที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นสถาบันที่เป็นปึกแผ่นที่อันนี้มียืนยาวมาตั้ง 29 ปีแล้วผมคิดว่าน่าจะก้าวหน้าต่อไปในอนาคตและในส่วนของสำนักงานประชาสัมพันธ์นะครับผมและทีมงานเนี่ยขอให้ความร่วมมือในทุกๆด้านนะครับเกี่ยวกับทางสมาคมครับผม
ขอแสดงความยินดีกับท่านปรัชญาจรดลนะครับ ผมพันเอกนิคมอินเพชรนะครับ ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษา สมาคมนะครับ ก็ ผมได้พยากรณ์ ก่อนที่จะมาเลือกตั้งนี้ทางสถานีวิทยุนะครับ ก็เป็นไปตามคำพยากรณ์เหมือนกับหลายๆหัวใจนะครับมีเซนส์ว่าต้องนำท่านปรัชญาจรดลมาเป็นสมัยที่3นะฮะ เพราะฉะนั้นถนนเส้นนี้ถ้าหากไม่แน่จริงไม่ดีจริงไม่เสียสละจริงนะครับคงเดินอยู่หรือว่าบินอยู่ภายใน ไร่ส้มนี้ไม่ถึง29 ปีนะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจนะฮะในคุณปรัชญาจรดลคงไม่นำพาสมาชิกแวะ ออกจากถนนสายเมนเส้นนี้นะฮะขอบคุณครับผม
เรามีวันนี้ได้เพราะพวกท่านช่วยกันร้อยเลียงใจช่วยความร่วมมือกับผมนะครับขอความร่วมมือนั้น ให้ร่วมมือกับพี่ติ๋ว ของเราต่อไปด้วยนะครับหากมีสิ่งใดที่ผมได้ ล่วงเกินทุกท่านด้วยคำพูดก็ดีการแสดงกระทำดีตลอด2 ปีที่ผ่านมาผมในนามนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรีขอกราบขออภัยท่านมาที่ครับขอปิดประชุมครับขอบคุณครับ
ถือดอกไม้มาให้ถือยังคิดเบิ่งกันเขานั้นในกันใจหัวหนุนตักตักเก่งที่ข้านางจำได้หรือว่าลืมแล้วนอนสามเธอคิดพ่อวันนั้นแต่ไกล หัวใจรักมองแต่นางกุหลาบที่หนึ่งวันนั้นฟ้าเด่นตาย ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายเป็นดวงตายหายใจก็ยอมตอนแรกที่น้องอยู่ในด้วยประจอมกับคนฟ้ากระต่ายยังรา กระต่ายยังรา วันไหนเป็นเราจะโดดลงพื้น ให้สิ่งที่มีของคอยต่อไป แม้มันจะไม่ ความหวาน กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้า ฝาก วันไหนก็นำเจ้าจงคืนมา คืนสู่บ้านเย็นสันคนเก่าแล้วก็เป็นตาเจ้าขึ้นเจ้าอย่ารอให้คิดพ่อคนคงเนื้อนะให้คิดพ่อคงเนื้อนะเจ้ามาใจส่งคืนเนื้อน้องให้ส่งคืน เดินทาง ทางเครื่องชุดนี้กรุณาอย่าเข้าที่นะครับขออีกชุดหนึ่งครับอีกเพลงหนึ่งครับอย่าเพิ่งเข้าประจำที่นะครับจิบได้จิบได้
เหมือนคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่ง คนจนต้องทนไม่เต็ม แต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดถึงจะแต่งลอยล่องลำหน้าบ้านให้มาจากเวลาคืน แรง แม่ ให้มาหรือเป็นตำลาให้ลูกแข็งแกร่ง ลูกก็ปูก็ป้า มาเติมหน้า ก็เป็นตาแรง ทะเลมันก็ไม่เต็มละเหมือนคนใจเก่ง ที่คอยยื้อแย่ง คนคงก็คงไม่เต็ม แต่ใจไม่เค็มต้องการเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่เธอจะแต่ ลอยล่องลำหน้าวาง ไปมาอิชา เวลาคือ แรง